ประกันโควิด สิบเก้า แผนเจอจ่ายรับเงินก้อนและค่ารักษานะคะ แผนนี้จะให้ความคุ้มครองใน สอง วงเงินด้วยกันค่ะ ก็คือจะเป็นเงินก้อนนะคะ จะได้เมื่อตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ มีหลักฐานยืนยันนะคะ เป็นผลวินิจฉัยทางการแพทย์ก็จะสามารถเคลมรับเงินก้อนในส่วนนี้ไปได้เลยค่ะ แล้วก็มีของส่วนค่ารักษาพยาบาลตามจริงนะคะ ในส่วนนี้คุณจะต้องเข้ารับการรักษาไม่ว่าจะเป็นในโรงพยาบาล โรงพยาบาลสนาม หรือว่า Hospital นะคะ ที่เขาเรียกกันว่าหอผู้ป่วยติดโรคโควิด สิบเก้า เฉพาะกิจนะคะ ประกันก็จะให้ความคุ้มครองในส่วนของค่ารักษาพยาบาลตามจริงค่ะ หากจะให้คำแนะนำนะคะ ในความคุ้มครองทั้งสองวงเงินนี้นะคะ เพื่อที่จะได้รับทั้งสองก้อนนี้นะคะ คุณควรที่จะเข้ารับการรักษาเพื่อให้มีใบเสร็จนะคะ มายืนยันค่ารักษาค่ะ เพราะว่าถ้าหากคุณรับการรักษาที่บ้านเนี่ยก็จะไม่ได้ในส่วนของค่ารักษาพยาบาล แต่ว่าจะได้แต่เงินก้อนอย่างเดียวค่ะ สำหรับบริษัทประกันภัยนะคะ ที่มีแผนประกันโควิด สิบเก้า แผนเจอจ่ายรับเงินก้อนและค่ารักษาค่ะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ ใครนะคะที่สนใจซื้อประกันออนไลน์โควิด สิบเก้า นะคะ ที่ซื้อได้ เจ็ด วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สามารถซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ็ดสองสี่ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ค่ะ